อร่อยมาก น้ำเปล่ายังอร่อยเชิญ อยากกินเค้กอร่อยๆต้องมาร้านนี้นะคะ ร้านนี้อยู่ที่ชัยนาทค่ะ น้ำเขาก็อร่อยนะ หนูกินมาแล้ว เค้กเขาเติมมาเรื่อยๆค่ะ แต่มาตอนเย็นบางชิ้นก็จะหมดค่ะ หนูสั่งช็อกโกแลตมาช็อกโกแลตอร่อยเข้มข้น
ไม่ได้เดี๋ยวก่อน
อันนี้ไม่ค่อยอร่อย ฉันขอกิน
เดี๋ยวก่อน
ที่สูตรเธอใช่ป่ะ
ใช่
หิวละ อยากกินละ
ใช้คำว่าหิว
ท้องนี่
อุ้ย sorry
อันนี้กินได้ไหม
อันฟิวอันฟิวหันมาหันมา
อายาย
อันนี้กินได้ไหม
เลมอน ตอนนี้กินแต่เลมอน
เดี๋ยวได้หมดแหละ อร่อยไหมคะ รีวิวหน่อยค่ะ
อร่อยมากค่ะอร่อย
ภูมิพูดทำท่าอร่อยยังไงเนี่ย
อ้าวอยู่ในถาดไง ยายชิม
<laughs> โอ้ยอันนี้เค้ก
อันนี้เลมอนเหรอ
ทุเรียนเหรอ
ยายนี่เลมอนนะเปรี้ยว
ไม่ใช่
ว้าว วิ
เค้กเหรอหรือว่าไอติม
กินอันนี้ก่อนดีกว่า วิ
อืมหวานน้อยใช่ไหม
หอมอืม
หวานน้อย
ข้างบนมันอร่อย เปรี้ยวนี้เหรอ
ข้างบนอร่อย
พี่ต้องใช้ซ่อมก็ได้แล้ว
ข้างบนเป็น
ครีม
อ้าวป้าจอยยังไม่ได้กินนาทีเลย
ไม่กินพี่จอยจะกินอันนี้
เออนี่ก็ได้
มันต้องหวาน
นะแจงเป็นไงบ้าง
ข้างบนมันเป็นเยลลี่เออมันเยลลี่
น้ำมะนาว
อ่า
เพราะว่าชีสเค้กไม่ได้แบบ
กินแล้ว
ไม่ได้นมอ่ะ อืม
เคยกินแล้ว
อร่อยเข้ากัน
ข้างล่างเป็นแครกเกอร์
อ่า
พี่ๆคนไหนชอบกินเค้กต้องมาลองนะคะ เราจะฟินเหมือนหนู